อ้าว สวัสดีครับ
ครับ วันนี้
ปะกับทีมงานแตงจี้กุ่ง
นะครับ เราจะหาฮูมันจากเสียงนะครับ ต้องฟังเสียงมันฮ้องนะครับ วีดวีดนะ ตอนนี้เราเจอแล้วครับ เราเจอหนึ่งฮู มาดูใกล้ๆ กันครับ นี่นะครับ นี่คือจี้กุ่งนะครับ
ในจี้กุ่ง เอาไฟออกข้างหน่อย เออ นี่ตั๋วจี้กุ่ง นี่ โอ้ มันจะเข้าไปแล้ว โอ้ เข้าไปแล้ว โอ้ ตั๋วนี้บ่ตัน บ่ถ่าย เออ ว่ากั๋นแหมกำ เดี๋ยวไปผ่อ รอมันออกมา ผ่อฮูอื่น ฟังเสียง
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ เอาแตงรัดฮูมันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่คือฮูมันครับ ของแตงรัดฮูมัน
ใส่ขวด ทั้งสามสี่ตั๋ว
นี่นะครับ แป๊บเดียวนะครับ